สวัสดีครับผมหลอดบางพูนนะครับวันนี้คุยกันในเรื่องของรถบรรทุก อีซูซุรุ่นใหม่มาตรฐานยูโรห้านะครับว่ามีข้อดีข้อเด่นอย่างไรในการช่วยผู้ประกอบการประหยัดต้นทุนนะครับ ประการแรกเลยนะครับ Isuzu Euro ห้า ของเรานะครับไม่ต้องเติมในส่วนของน้ำยาบำบัดไอเสียนะครับซึ่งตัวน้ำยาบำบัดไอเสียเนี่ยเป็นอีกหนึ่งค่าใช้จ่ายเลยนะครับที่เพิ่มขึ้นไป กับผู้ประกอบการนะครับซึ่งในส่วนของ Isuzu เราเนี่ยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายในตรงนั้น ส่งผลให้ลูกค้านะครับยังช่วยประหยัดเรื่องต้นทุนลงนะครับเพิ่มพูนของกำไรครับ ในส่วนที่สองนะครับ Isuzu รุ่นใหม่มาตรฐานยูโรห้ามีค่าบำรุงรักษาที่ค่อนข้างต่ำ นะครับซึ่งลูกค้าไม่ต้องแบกรับภาระในส่วนของ ค่าบำรุงรักษา ที่สูงเกินกว่า ความเป็นจริงนะครับ นะครับ อย่างที่สามนะครับในเรื่องของการ รับประกันของ Isuzu รุ่นใหม่มาตรฐานยูโรห้านะครับเรารับประกันห้าปีไม่จำกัดระยะทางนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับเงื่อนไขในการ เข้าศูนย์บริการนะครับ อย่างที่สี่นะครับ ศูนย์บริการของ Isuzu นะครับให้ความมั่นใจเลยเพราะเรามีมากกว่าสามร้อยห้าสิบแห่งทั่วประเทศเรียกว่าเหนือจดใต้ลูกค้า สบายใจได้เลยครับวิ่งขนส่งไปทางไหนนะครับมีศูนย์บริการ Isuzu ที่คอยช่วยเหลือ สำหรับลูกค้าทุกท่านกรณีที่ต้องการเข้ารับการที่ศูนย์บริการ นะครับ และนี่นะครับเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ Isuzu รุ่นใหม่มาตรฐานยูโรห้า มอบให้กับผู้ประกอบการทุกท่าน ในการช่วยเหลือ การประหยัดต้นทุนนะครับ